สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ผมวอเพิ่มผลมาอีกแล้วครับ อยากจะให้ท่านได้พบกับพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่ง เพราะองค์หมื่นลักษณะหลวงพ่อหลวงพ่อศิลาศิลาจังหวัดสุโขทัยแต่ที่อำเภอเขมราชนะครับ จังหวัด ธานี นะครับวัดอุโมงค์ก็ที่ท่านได้เห็นนี่เป็นพุทธที่ นะครับ บ้านได้แล้ว ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เวลาครบสามองค์พระพระเจ้าองค์หมื่นพระเจ้าองค์แสนพระเจ้าองค์ตื้อซึ่งตื้อจะได้นำให้ท่านได้เห็นต่อไปนะครับ ก็คืออัน ของแท้อันนี้คือรูปสัญลักษณ์ของท่านลักษณะเป็นอย่างนี้ปกครับ ก็บริเวณภายในวัดก็ร่มรื่นนะครับ วัดอุโมงค์นี่ร่มรื่นมีพุทธรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชามากมาย อาจจะพาไปดูองค์ใกล้ๆนะครับ จะได้เปิดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ครับ ใกล้นะครับท่านองค์ใกล้ๆนะครับ เป็นลักษณะเป็นพุทธศิลป์เป็นพระนาคปกนะครับเป็นพระพุทธรูปที่น่าสนใจ ปิดลงรักปิดทองปูนปั้นลักษณะสวยงามหน้าตายิ้มแย้มเป็นรัศมีนะครับ สิบเอ็ดเสียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด นาคปกสิบเอ็ดเสียน มีคนทำบน กันแบงค์ร้อยแบงค์พันแล้วก็มีเงินจากประเทศลาวด้วยครับ กีบมีคนลาวเข้ามาด้วยนะครับยังไม่มีเงินเงินลาวไหมครับเงินกีบเป็นห้าหมื่นหกหมื่นแล้วก็มีเงินไทยนะครับเงินดอลลาร์ ทำไทย ครับทำครับอย่าลืม เงินเขาเขามาว่าคน
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอเค ครับ
พอบอกด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe
มันไม่ติดเสียงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเคย
บันทึกอยู่
บันทึกอยู่เหรอ
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ยูทูบ Channel ของ Nonthakorn
ฝากกดไลค์กดแชร์กัน ก็ มันฝาผนังก็จะเป็น